ให้พ่อไสวเช็คเนี่ยอ่ะเช็คไม่ไปเช็คเลยติ
ถือบ่ มันถือบ่ที่เขาเขียน
ไปเช็คเลย
ถึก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 
ไปนี่ ถือแล้ว
เช็คเลย
ถึกแล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
คร
เลขคำนวัณ
บพ่อไสวครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อไสว
โชคดีโชคดีเนาะ
อืม
ครับผม
มาพ่อพ่อจะไหวแล้วโชคดีอยู่ดอก
แม่นบ่
<laughs>
เว้นน่ะหัวเราะแฮ่ๆงวดมึงหันไปจังได
งวดนี้ ฮะ
งวดนี้หัวรอเลย
งวดนี้งวดใด
งวดหันเป็นไงงวดมึงหันเขาว่าเลขอ่ะ
ว่าเขาจะวิ่งว่าวิ่งซื้อวิ่งก็สั่นมันถือว่าบ่ถึกดอก
เขาวิ่งตัวใด
แปดมักแปดอยู่มั้ง
เขาแปด
เนี่ยเจ็ดกับแปด
คนก็ปรากฏ
มันมีสองตัวเนาะบ่หั่น
ครับ
ว่าสิเอาไปแปดให้บ่ได้ให้ซ้ำคันไปให้ไปแปดคือโดดไปเลยมันโอ้เสียดาย
แต่ผมดูไปคือแปดเจ็ดเจ็ดแปดเมื่อกี้นี่
เออ
อืมแต่ว่ามันออกแปดแปดนะ โอ้โห สุดยอดเลย
งวดนี้ถ้ามันเจ็ดนี่บ่เจ็ดวางบ่ได้เจ็ดอะ
ครับ
เจ็ดวางบ่ได้งวดน่ะ
เด่นที่เจ็ด
แม่น
บนหรือล่างครับพ่อ
ก็บ่ว่าสิไปอยู่ล่างเนาะในใจเนาะ
ครับ
จะมักล่าง มักสิเจ็ดสิบเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเลยละ
อืม
แต่แปดเจ็ดนี่ก็เป็น กันอยู่ถ้ามันออก
อืม
กอดคอกันเนาะ
ครับ
เลขวิ่งนะ
เดี๋ยววิ่งกับเจ็ดกับเก้าเนาะมักสิเจ็ดเนาะไป
อ่ะวิ่งให้ตัวใดงวดนี้วิ่งอ่ะ
วิ่งให้เจ็ดกับเก้าเนาะ
เสียงดังเสียงดังฟังชัด
เสียงกับเจ็ดกับเก้าเนาะบอกแห้งหลายมันก็
อืม
เขาสิตื่น
เลขวิ่งให้เจ็ดกับเก้า
ถ้าทำนี่ก็พอแล้ว
อ่า
แม่น
ครับ
วิ่ง
วิ่งเจ็ดกับเก้าเนาะ
เจ็ดกับเก้า
วิ่งเจ็ดกับเก้า
จับคู่ชน
กับผู้ มีหนึ่งเจ็ดเนาะศูนย์เจ็ด
อืม
แปดเจ็ด เก้าแปดมักแปดเนาะ
อืม
อีกตัวหนึ่งอ่ะมักอยู่น้ำอยู่ดอกแปดแปดก็มักอยู่ที่แปดมันน่ะ
ครับ
แต่ว่าสิอยู่บนคือว่า
ครับ
ครับ
คือว่าแปดสิอยู่บนเราไป ที่ที่ที่พอท่านหายเลยนี่มีแปดสี่ตัวหนึ่งที่ที่ที่ชอบในใจเนาะ
อืม
ในใจเนาะไปบนน่ะ
ครับ
มีแปดสี่
ครับ
แปดห้าที่ที่ที่ในใจนี่น่ะ
ครับ
ที่ไปลงเลย
แต่สอบที่สุดก็คือแปดมักแปดแห้ง
อืม
มักแปดกับเจ็ดนี่ละแต่ว่าตัวเจ็ดเนี่ยมักแห้งที่สุด
เออ
ครับ
อ๋อ
ที่คำนวณเมื่อคืนนี่ก็บ่เฮ็ดเบิ่งแล้วก็
อืม
มีแปดมาติดอยู่เนาะไป
ครับ
แปดนะ
แต่มันเจ็ดยังเจ็ดสามบ่
เจ็ดสามบ่มีดอก
ฮะ
บ่มีบ่มี
ว้าว โอ้เจ็ดสาม
แล้ว
สามบ่มี
อ๋อ เพิ่นให้สามอะไรเจ้าไปเด้
ฮะ
ฝากเขาป้าโลด
ฮะ
ฝากเขาป้า
เอาสามไปผาดเข้าป่าโหลด
สามลางบ่มีดอกเฮ็ดไหนก็บ่มี
ตัดดับไปเลยบ่
อ๋อ
เอ่อเอ่อพ่อไว้นี่มั่นใจว่างวดนี้ลางบ่มีสาม
บ่มีสามคนมีสามเหมารถมาทุบหำรถ
อืม
อีหยังก็
เหมารถมาทุบหำ
เมารถ
ถ้าถ้าลางมีสาม
แม่น
เหมารถมาตีหำข่อยเลย
แม่ตีหำกับรถแบกขวานไม้เนี่ย
เอาแล้วจะเว้าเองเด้อฮะนี่
เอ้ยว่าความจริงบ่มีทาง รับประกันคุณภาพ
รับประกันคุณภาพ
แม่น
มั่นใจปานนั้นนะ
มั่นใจเต็มร้อย
มันบ่แน่เด้ผมว่าสามมัดอาจจะมาอยู่ดีสาม
มาก็มาบนมีอะบ่บ่เว้าหาแต่เว้าหามัน
อืม
แม่นบ่
แม่นครับ
เว้าหาบ่ได้
ครับ
อันบนนี่บ่แน่นอน แต่ว่าล่างนี่บ่มีแท้
สามแล้วนะ
แม่น
การันตี
การันตี
มามาแท้
บ่บ่มีแท้
บ่มีแท้
ถ้ามีก็มาบ่บ่มีดอกก็เอาอันไม้มาตู้หำกันโลดก็มี
ไม่บอกคือคือจังลังเลลังเลอยู่นะ
บ่ลังเลบ่มีลังเลบ่มีอีหลีสามเนี่ยเลขล่างบ่มีสามแท้
เฉพาะแต่เลขล่างนะ
แม่น
ถามว่าบนนี่กับบ่ว่า
บ่ว่ากันแต่ว่าบ่ฮู้
อ่า อืมอืม
บนเนี่ย ก็บ่ว่าสิจับคู่ไปฮอดสามบ่มีในใจเนี่ยมันบ่มีแต่ว่าสามมันขาดแล้วล่างอ่ะ
อ่า อ่า โอ้ ผู้บอกอยู่ว่าหยังผู้ไทยสงฆ์ผู้ออกอยู่กรุงเทพเด้อระวังหำเจ้าบ่เหลือเด้อ
แม่น โอ้ยหามบ่มีบ่มีเสีย <laughs> รับประกันคุณภาพออกแน่นอนเราไป
เออ
อ่าอันเลขเจ็ดน่ะ
อืม
บ่เรื่องเจ็ดน่ะ
เออ
แต่ว่าเจ็ดบ่มาคู่สามแท้
บ่มาคู่สาม บ่มาคู่สาม
แม่นบ่
ก็มาว่าคู่หนึ่งสินะคู่แปดสินะแปดเจ็ดไปสิ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันไปครับมันนั่นถิ่มเจ็ดอ่ะครับมันถิ่มหนึ่งอ่ะ
เอา
มันเป็นสั่นเนาะ
สั้นผมผมสิเขียนเลยเด้อ
เออเอาเขียนเลย
ผมสิเขียนเลยตามตามนี่เนาะ
เอาบอกซาๆบอก
แม่ตามนั่นละ
อ่าเดี๋ยวบอก
ไหมบอกไหม
บอกซาซาเด้อผมสิเขียนแล้วบอกซาซา
เอาเลขวิ่ง
อ้าววิ่ง
มีตัวไหนแน่
วิ่งเจ็ดกับเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
แม่น
เน้นตัวใดวิ่ง
เจ็ดกับเก้า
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 วิ่งเน้นตัวใด
วิ่งดินเจ็ดเนาะ
อันนี้เจ็ด จับคู่
จับคู่แปดเจ็ด
ซาซา
แปดเจ็ดเนาะ
หนึ่งเจ็ด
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 ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เก้าแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนนี้โอ้คนเขียนบ่ทัน
อืม
เอ่อ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์
แม่นตามตัวก็
ศูนย์เจ็ด
สามตัวตัวไหนครับ
รอจะข่าวเนี่ยคนเขียนบ่แม่นคนพูดมันสิเขียนไว้โอ้นะเมื่อกี้หยังนะ
อืม
เก้าแปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดเก้าแปด
ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแล้วก็
เก้าแปด
เก้าแปด
แมน
อ้าวเก้าแปดแล้วก็
สามตัว
สามตัว
ตามตู้มีบ่
หกศูนย์เจ็ด
ตามตู้
หกศูนย์เจ็ด
เอาหกศูนย์เจ็ด
แมน
เนาะ โอ้ตามนี้
สามสามตัวเนี่ยมันมีหกกับเจ็ดตัดเลนมาแน่นอน
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าหยังเลขวิ่งตัวไหนนะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเก้า
ลืมเขียนหรอเขียนเอาเขียนลงไว้ข้างล่างอยู่แล้วไม่ได้เขียนดอก
วิ่งเจ็ดกับเก้า
อ่า
แมน
ครับ
เขียนไว้ตรงมุมนี่ว่าเป็นหยังดอกเนาะ
พอสไว้ให้วิ่ง
อ่าเสี่ยงเสี่ยงไว้เออ
เขาบ่ว่าดอก
ครับบ่เป็นหยังเสียงไว้ก่อน
เออเออ
เอา
อืมเอา
โค้งสุดท้ายแล้ว
เอาเอาเอาอันนี้เนาะให้พ่อไสว
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เซ็กเซ็กเซ็ก
พ่อไสว
โค้งสุดท้ายแล้ว
ให้พ่อไสวเช็คเนี่ยอ่ะเช็คบ่บ่เช็คเลยติ
ถือบ่
นะ
มันถือบ่ที่เขาเขียน
บ่เช็คเลยติ
ถือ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 
ไปนี่ ถือแล้ว
เช็คเลย
ถือแล้ว
ป
อ่า
เลขวิ่งมันอยู่อ่าหัวมุมท้ายขวาเนาะ
า
อืม
วิ่งเจ็ดกับเก้า
อย่าลืมด้วย
อย่าลืมด้วยว่าสั่น
พอพอไสวเอาลงจักหน่อย
แปดเจ็ด
อีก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 หนึ่ง
อ่า
ถ้าชอบสี่ก็แปดสี่ก็ได้
พอไสว
ครับ
เจ็ดสี่ก็ได้
เออ
เอา
บอกว่ากันซื้อ
เอาลงเอาลงจักหน่อย
อืม
มักเสีย
อีกอีก
อืม
อีก ครับผม นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นแล้ว
อืม วิ่งเจ็ดกับเก้าพอสวายมักเจ็ด
แม่นให้ไป
ครับ
อ่า
แล้วให้หลายตัว
อ่าอ่านะครับครับ
ก็ให้ไปแล้วหลายๆเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นไปแล้วก็มีหาแปดก็ให้ไปดิหาเจ็ดก็ให้ไปแล้วดิ
ครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหลายโตไหมกันให้ต้นเนี่ย
มักที่สุดมักที่สุด พ่อไสว
เลยให้หน่อยลงก็เก่า
นี่
พ่อไสวบอกว่ามักที่สุด
นี่
ตัวใด มักแห้งเลย
ไม่ มีสิบเจ็ด
มักมักที่สุดคือสิบเจ็ด
แม่นสิบเจ็ด
อ่าไอ้นี่คัดสรรเฉพาะแต่เลขที่พ่อไสวมักเลยเนาะ
แม่น
อ่าแต่ว่าสูตรเต็มมันหลายกว่านี้
แต่มันหลายหาแปดหาเจ็ดมีหมดละ
อ่า
แปดสี่หุ่นมีหมด
อืมอืมฉะนั้นมื้อนี้เฮามาก็สิได้แต่เลขความชอบของเซียนเพิ่นเด้เออนะครับ
เออตัดตัดออกแล้วนะ
เออแต่ว่า
ตัดออกแล้ว
ไอ้ตัวเออตัดคัดสรรมาให้เรียบร้อย
ครับ
แม่นแม่น
แล้ว ครับผมอ่า
ครับ อ่ะก็มีอยู่เลขพ่อไสวก็มีอยู่แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ดแล้วก็วิ่ง
เจ็ด
เจ็ดแล้วก็วิ่งเก้า
ครับ
เอาแค่นี้เนาะพ่อไสวเนาะ
แม่นแม่นครับผม
อืมหรือว่าท่านผู้ชมอาจสิเอ่อมักบ่คือเพิ่นจับคู่เอาไปจับคู่เองก็ได้เนาะ
อ่ะ
แม่นแม่น
ครับ
นะครับเจ็ดกับเก้าเนาะนะครับ
เอาเอา เดี๋ยวเก่าบ่
ครับ
เอามี
มักเก่าบ่เอาเอาแปดใส่
อ่า
ได้บุญอ่ะคันบ่มักเก่าอ่ะ
บ่มักเก้าให้เอาแปดใส่
อ่า
แม่นแปดก็มาแฮงคือกันบ่
อ๋อ
แปดแปดมาแห้ง
บ่ธรรมดาเฮ็ดเมื่อคืนนี่มาแฮง
มาแปดมาคู่กับเจ็ดก็ได้ว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่นมันมาแฮงนะ
อืม
มา
อ่ะ
ครับ
แฮงมาแฮงมาแฮง
ขอบคุณ
มีมีหยังหอด เอฟ ซี เพิ่นแหน่
บ่บ่มีหยังดอกบ่มีฝาก
บ่มีหยังฝากบ่
ปล่อยมันออกก็ว่าเนี่ยเรียกว่าเฮ็ดสูตรใหม่เนี่ย
อืม
อ่า
สูตรนี้ค่อนข้างจะเข้ามาแล้วถึงเจ็ดงวดบ่ทันผิดจักเที่ย
อ๋
อืม
ยัง
อ
สูตรนี้สูตรนี้เจ็ดงวดแล้ว
ครับพ่อ
แม่น
ครับครับเอาถ่ายสุดนะครับผมมาหลายๆช่อง
บางก็เสียดายแปดเนาะ
ครับ
บ่ให้แปดแปดแต่ว่ามันชนกันหลายสูตร
อืม
อันนี้เจ็ดเนี่ยมันชนถึงห้าหกสูตร
ครับ
อืม
เจ็ดอ่ะ
ครับ
เจ็ดงวด
เจ็ดเจ็ดสูตรชนเลย
เช่นหกเจ็ด
ครับ
หกหกสูตร
ยังไงพ่อก็เด่นที่เจ็ด
แม่นว่าบ่หันเด่นแปดนะเพราะแปดมันเด่นถึงหกสูตรด้วยกัน
ครับ ครับ
อืม
อ๋อ
ว่าจะให้แปดแปดบ่ได้ให้
อืมขันแขว
เสียดาย
ได้
อืม
อ่า
พันเชียวขนาดเดียว
ครับ
เอา
เจ้า
สูตรนี้เจ็ดงวดว่าท่านผิดจักเทื่อ
อ้าวถ่ายชุดนี้นะครับก็ขอบ
บ่บ่ทันผิดเสียงสูตรน่ะ
ครับว่าที่ขอบคุณเราบ่อย
แต่ว่างวดนี้เถาะมันสิเป็นจังไดแต่ว่าคันงวดนี้ต้องเข้าคือเก่า
อื
อืม
เขา
เข้าคือ
ม
เขาคือเก่า
เก่า
เขาคือเก่า
งวดนี้จะได้กับเขา
แม่นจังไดก็เข้าต้องมีเกียรติคือเก่า
มั่นใจเด้ถ้า
อ๋อครับ
มั่นใจว่ามันสูตร
สาม ถ้าลางมาสามเราสิถือทุบหำเลย
มันมัน มันเฮ็ดมันมันบ่ทันผิดจักเที่ยมันเกณฑ์งวดน่ะ
ครับ
นี่งวดที่แปดนี่น่ะ
อืม อืมอืม
สูตรเนี่ย
ครับผม
สูตรเพิ่นซื้อมาห้าร้อย
อืม
สุด
อาจารย์มาบอกว่าพี่แม่อาจารย์อาจารย์มาฮอดพี่
อ่า
ครับ
อาจารย์มาฮอดอาจารย์มานอนอยู่นี่เนี่ยมานอนอยู่หาตามขึ้นหมดตัวมาสอนสูตรกันด้วยเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
อ๋อ
ครับ
เพิ่นเอาน้ำห้าร้อย
ครับ
ถ้าชุดเดียวนี่ เม็ดเดียวนี่พอมักในใจเลยตัวใดเม็ดเดียวนี่
มักหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ตัวเดียวเลยกลับบ่
แม่น ก็
กลับแน่เนาะ
ก็บ่มั่นใจว่ามันกลับเนาะ
แต่ว่าตัวเดียวนี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาเถอะ
เออ
แม่มันได้เก็บเด้
อืม
เพิ่นมาสอนสูตรอยู่นี่แล้ว
อืม
ให้เงินเพิ่น
อืม
เพิ่นเอาน้ำห้าร้อยแต่ว่าค่าโรงแรมก็
อืม
เสียเองนะเพิ่นก็มามาตรงเทียบเนาะ
แต่นอนว่านี่คือหนึ่งเจ็ดเลยงวดนี่พอมั่นใจให้
แม่ บ่หันเพิ่นก็ได้แปด
อ่า
แปดกับหก
ครับ
เพิ่นเอาท้ายหก
อืม
ครับ
ผมมันซื้อแต่สิบหกบัดนี้บ่ได้ลงนี่น่ะเว้าให้ฟังแต่เพิ่นเฮ็ดได้แปดกับหก
อ่า อ่า
อันนี้เพิ่นน่ะมักหกเพิ่นบ่มักแปดอาจารย์น่ะ
ครับ เพิ่นเลือกเอาหก
เออข่อยเรียกเอาแปดข่อยบ่
ครับ แต่ถ้าเลือกแปดนี่คือแปดแปดเลยว่าถั่ว
แม่นกันข่อยเรียกเอาแปดว่างั้นน่ะงวดนี้
เด่นแห้ง
งวดนี้ เพิ่นบ่ทันโทรไปหาเพิ่นอีกจะเพิ่นเรียกตัวไหน
อืม
ระวังสองตัวเนี่ย ระวังเจ็ดกับเก้าเจ็ดกับเก้าน่ะ
ระวังเลข เจ็ดกับเลขเก้า
เออมันจะเรียกเอาตัวไหน
แต่แต่คุณพ่อนี่เลือกแล้วคือ
อืม
เจ็ด
เจ็ด
แม่น
แน่นอน
มาแน่นอน
แม่นเรียกเอาเจ็ด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ